โครงการโรงเรียนปลอดภัยเป็นโครงการที่จัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้สถานศึกษาได้เห็นความสำคัญด้านความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษา และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อคืนกำไรให้กับสถานศึกษาที่สามารถควบคุมป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุแก่นักเรียนนักศึกษา ได้ตามเกณฑ์และเป้าหมายของบริษัท บริษัทสยามสไมล์โบรกเกอร์ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นผู้บริการประกันอุบัติเหตุนักเรียนนักศึกษาที่มีประสบการณ์ด้านการประกันภัย อยู่ร่วมกับสถานศึกษามากว่า 20 ปี ภายใต้แนวคิด สร้างคนสร้างงานสร้างคุณค่าสู่สังคมไทย โดยประธานผู้ก่อตั้งที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขมาจากการเป็นครู และเป็นอดีตผู้บริหารสถานศึกษา ของอาจารย์ปรีชาชัยวงศ์คำหรือที่คนส่วนใหญ่เรียกสั้นๆว่า อปช.
กิจกรรมโครงการโรงเรียนปลอดภัยเกิดขึ้นได้ด้วยผลงานประกันอุบัติเหตุนักเรียน สยามสมายภูมิใจที่ได้คืนกำไรด้วยการมอบเงินให้กับโรงเรียนที่มีสินไหมไม่เกินเกณฑ์ สยามสมายโดยมูลนิธิยิ้มสยามร่วมกับผู้บริหารพนักงาน บริษัทคู่ค้า และผู้ใหญ่ใจดี ร่วมมอบเสื้อกีฬามอบทุนการศึกษาตั้งแต่ปี 2558 ถึงปัจจุบัน มูลค่ารวม 25,844,633 บาท นึกย้อนสมัยผมเป็นครูใหญ่ ผมตระหนักดีว่าสังคมมองประกันภัยไม่ค่อยดี วันนี้ผมอยู่ในบทบาทคนขายประกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมโครงการโรงเรียนปลอดภัยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้สร้างคุณค่าให้กับสังคมไทย และวงการประกันภัยไม่มากก็น้อย ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สยามสมายขอขอบคุณ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ ผู้บริหารสถานศึกษา และคุณครูผู้ประสานงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ขอบคุณท่านประธานภาคท่านประธานสาขาเพื่อนพนักงาน คนเสื้อลายรถม้าลาย ทีมงานสยามสมายทุกทิศทั่วไทยขอขอบคุณครับ
โครงการโรงเรียนปลอดภัยได้รับการตอบรับ และมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดภัยและทำประกันภัยกับสยามสมายทั้งสิ้น 13,305 โรงเรียน โดยเป็นนักเรียน 1,327 คน และบุคลากร 154,699 คน สยามสมายมีระบบบริการสินไหมแบบออนไลน์ เพื่อบริการลูกค้าอย่างรวดเร็ว มียอดการบริการสินไหมเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุในปีการศึกษา 2563 ทั้งสิ้น 158,151,601 บาท 13 สตางค์ โดยมีบุคลากรคนเสื้อลายมากกว่า 1,200 คน ใช้รถม้าลายสีฟ้าขาวที่จดจำง่ายกว่า 400 คัน คอยบริการผ่านศูนย์บริการ 65 แห่งทั่วประเทศ และยังมี call center 1434 บริการแบบใช้คนรับสายตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่พลาดการติดต่ออย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีระบบบริการโดยตรงผ่านโรงพยาบาลคู่สัญญาทั่วประเทศ 358 แห่ง โดยไม่ต้องสำรองจ่าย และมีบริการเสริมยิ้มแฉ่งยามฉุกเฉิน ที่คอยช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินบนท้องถนน ไม่ว่าจะน้ำมันหมดลืมกุญแจเปลี่ยนยางรถชาร์จแบตหรือจำเป็นต้องใช้รถลากจูง โดยให้ลูกค้าทุกกลุ่มรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการฟรีตามวงเงินที่กำหนด สยามสมายยังมีโครงการช่วยเหลือสังคมอีกหลายโครงการผ่านมูลนิธิยิ้มสยาม อาทิ ทุนการศึกษานักเรียนที่ขาดทุนทรัพย์ เสื้อกีฬาสนับสนุนการออกกำลังกาย โครงการสยามสมายพาน้องเที่ยวเพื่อเปิดโลกทัศน์ และการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ อีกมากมาย โครงการโรงเรียนปลอดภัยโดยสยามสมายยังมอบเงินสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมามีโรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้น 8,987 โรงเรียน เป็นเงินสนับสนุนทั้งสิ้น 12,472,002 บาท ทั้งนี้โครงการโรงเรียนปลอดภัยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มอบตราสัญลักษณ์โรงเรียนปลอดภัย ให้แก่โรงเรียนปลอดภัยดีเด่นที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสยามสมาย เพื่อประดับเป็นสัญลักษณ์ในการใส่ใจดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษาอีกด้วย โครงการโรงเรียนปลอดภัยโดยสยามสมายขอขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียน ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ ที่สนับสนุนและเชื่อมั่นในบริการ สยามสมายจะยึดมั่นในมาตรฐานการบริการ อยู่คู่สถานศึกษาและสังคมไทย เป็นประกันภัยที่สะดวกใช้และเชื่อถือได้สูงสุด